สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายสามตรงนะครับสวัสดีครับป๋ามุมีแนวเฮ็ดเป็นบ่นี่ ติดลมแล้วครับผม สุดยอดครับ
เหลือที่พันไร่ก็ไม่ให้จอดเนาะมาจอดตรงทรายเนาะ
<laughs> ครับบรรยากาศช่วงบ่ายสามเตรียมลงของนะครับผม เตรียมทำงานเตรียมงานเย็นนี้นะครับผมน้องๆกำลังลงของ เตรียมความพร้อม เวทีกันแล้วนะพี่น้องเนาะเวทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะจวดจัดผาดบึ่มมือแรงครับผม เวทีก็เสร็จแล้วครับ อีกสักครู่นะครับ อีกสักครู่ บรรยากาศ
เลขออกเลขออกยังนี่
ก็แปดซี่เท่านั้นตัว โอ้ย คุณแอนสวยมากเลย บรรยากาศนะครับผมถึงพร้อมๆครับ ตกใจยายดู
เสียบขน
อู้เสือเขียวเนาะสาวเสือเขียวครับผม
อังเปา
อังเปาลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศอย่านอนหลายยายสามไปหาอาบน้ำไปหาอาบน้ำมันเลขสิออกแล้วนี่รุ่นเลขแค่หน่อยนี่
โอ้ย
เหนียวคือกัน
ขั้นออกแปดสามเลยอาหารทะเลชุดใหญ่เลยโอ้ขั้นออกเก้าแปดอาหารทะเลชุดใหญ่ขั้นบ่ออกเอาแต่เกียร์ไปก่อน กินเกียร์เหลืองก่อน
พี่น้องบรรยากาศโอ้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมบรรยากาศช่วงแรงๆอ้าวใหญ่จักเทื่อนี่
อ่าเที่ยแล้ว
หาเทื่อแล้ว โอ้เย็นได้หมองนี่เย็นแล้ว
โอ้ยมึงนี่ว่าเป็นหูบเจียวหาแรงคุณจะเห็นเพิงใหญ่สะดวกกันนอนคุณ
ใส่ โอ้พี่น้องครับผมต้นโพครับ
ต้นโพใหญ่เพิงใหญ่ต้นโพ
ต้นโพใหญ่ครับพี่น้องเอ้า
เย็นมึงนี่บ้าน
หือ
เย็นแล้ว
เออเย็นเย็นเย็น อาบน้ำจักโมงสี่ห้าโมงเนาะ
เออประมาณสี่สี่สี่โมงครึ่งไป
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง ห้องน้ำเยอะแยะ ครับ
นี่นะว่าว่าไปจ้างจ้างอาบน้ำโถมอมอนี่ไหม
ปวด แม่นแม่นข้อยสิไปหั้นล่ะจักหน่อย
เอออาบเลย
อืมสี่โมงกว่าๆลุ้นเลขก่อน
เดี๋ยวจังโมง ได้ได้ได้จังโมงเลยเดี๋ยวดิ
สามโมงสิบนาที เลขออกเว้าง่าย
เออเลยเอาแรงไป
ๆเลขออกแล้วมันสี่โมงสี่โมงครึ่งยังไป
เออ
เลขออกแล้วเราทำใจก่อน
เออมาเอายาดมน้ำข่อยได้
ฮะ
มาเอายาดมน้ำข่อยได้
บ่ต้องห่วง
โอ้ยก็สิฮ้อนก็มูแต่อีหาน
ครับเตรียมความพร้อมนะครับผม เป็นเวทีเนี่ยเสร็จแล้วนะครับเวทีนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้มีแต่แดนเซอร์สาวนะครับ
แดนซ้ายครับ
ฮะ
ซ้ายครับ
อันไหนผู้เต้นผู้หญิงผู้ชายน่ะ
เนี่ย
ผู้ชายใช่ไหม
เป็นผู้ชาย
เออดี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 
นี่จะเต้นซ้ายเบิดเลยนี่
ผู้ชายเหมือนกันบ่เออถ้าเต้นผู้หญิงเขาบ่จ้าง
แมน เต้นผู้ชายเขาเสียบขนเต้นอย่างนี้ก็จะไปให้ไปยกลัง
โอ
เราเฮ็ดเวทีค่ะ
้ คือ สุดยอดอีหลี
สุดยอดบ่ไอ้น้ำหมูวันบ่ เย้กุย
เออ
เอาเป็นกูเมาข้างติดตัว เอ๊ะเขินเลยเร็ว เมาข้างติด
ครับเวทีก็แล้วแล้วนะครับพี่น้องนะครับ
มึงฟังกูเด้อกูจะบอกเอ๊ะ มึงจะใจหาดหัวแตกตึม
แดดฮ้อนคักพี่น้องป๊าด ฤโตนคอนวอยนะครับ
กายโกโหตุมาราชินี
สงสารทุกคนเลย
ก็สีดากูได้สู เจ้ากำลังหลับ เอากระบะไม่แน่ อันไอ้ลูก ไอ้แค่สลูก
วันนี้เราต้องมารุ้นกันนะครับว่า
น่าก็จะบอกเปี้ยงเนา
หวยจะออกอะไร
บอบอยอย่ามาหลายประเด็นมาเดียว
เตรียมความพร้อม มื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้อง จอมเทียน ซอยสอง นะครับผมจอมเทียนซอยสอง
เอาเอานี่อะไรก่อน
จอมเทียนซอยสองนะครับ ท่านผมเดี๋ยวจังหน่อยก็ลงล่างครับตอนนี้ลงขนก่อนนะครับนำทีมโดยน้องอ้ำนะครับผม ดารานักแสดงมากความสามารถจากช่องเจ็ดสีนะครับผม
ใช่ค่ะใช่
น้องอ้ำนะครับผม
ใช่
ยิ่งยิ่งเมายิ่งมากความสามารถนะครับผม โดยเฉพาะ
ทีมนางล้าน
นอนหลับเดี๋ยวโดยเฉพาะนอนหลับแล้วไม่ต้องถอดคอนแทคนะครับผม ความสวยนะไม่ธรรมดานะครับผม สวยสำคัญมากนะครับ
โอ้ย
สารเท่าโดราเอมอน
เออ
เสียงเป็นอะไรคะ เข้าใจแอน
รถติดนะครับผม เฮ้ย
เยี่ยมกระโยนแห้งค่ะ
ไว้ไหล
กินไส้เต็มปากกูอยู่
ที่แล้วนะครับพี่น้อง ติดไฟนิดหนึ่งก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ วันนี้มาสนุกร่วมกันนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แดดคักแดดแน่พี่น้องเอ้ย ป๊าด ร้านค้าร้านค้านะครับ ฮ้อน ฮ้อนคัก อันนี้ลำโพงก็กำลังขึ้นนะครับผม จวดแน่นอนครับวันนี้ จวดแน่นอนครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ขอกำลังใจจากพี่น้อง แฟนเพลง
เมียเมียเดี๋ยวนี้
เนี่ยก็
เมียเมียค่ะขอกำลังใจนะคะ
เออ เมื่อยหยังเมื่อยเหล่าบ่
เมียเหล่า
โอ้ห่าแดกดาก
พักแรมสามมือกินเหล้าซุมือซุมือ
เออ
เบิดเงินยิง แต่ว่าแม่นหยัง ปกติก็บ่ค่อยเป็นคนกินเหล้านะคะกินได้ยามมีงาน
เออ
ก็ยังมีงานซุมือซุมือก็ได้กินซุมือค่ะ
เออ เออ
โอ้ยเคียงบ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวครับ ไปเบิ่งทางพุ่นนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ มีอะไรจะพูดไหม
นอกจากเขามารวย เพราะเราจะรวยตอน
แต่เสียงมึงไม่รวยเลยนะ
รวยสิ
ทางนี้ก็สิลังลงลังแล้วพี่น้อง ทางนี้เดี๋ยวก็ลงลังแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็ลงลังแล้ว เข้าไปใส่เมิดอ่ะ เช้า สามพนอนางเฝ้ากันพี่น้อง ดีใจน้ำเด้อ เย็นให้ซุ่ม
แบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆท่านอาย
ดีใจน้ำเด้อได้หาหมื่นน่ะ
อุ๊ย
<laughs> ดีบ่ดีบ่ดีใจนำเด้อได้ห้าหมื่นนะ
เจ้าเข้าใจฟีลอันนางงามบ่ที่ชนะเลิศบ่
เออๆๆมงลงแหม
ถ้าถ้าเออเออ
ทั้งทั้งๆที่ไม่ไม่ใช่ความจริงน่ะแหม
แบบ เออ <laughs> หมอเพิ่นเนี่ยนี่เนี่ยมันศูนย์แท้
มงลง
ลงลงบ่ได้ห้าหมื่นไปลงนภาได้แม่โอ้มันสิเป็นไปได้บ่
ซื้อเลขยังง่ายกว่าเดะ
<laughs> หนีแน่หนีแน่หนีแน่มันบ่ถือกันหม้องนี้ล่ะ
ลุ้นเลขยัง เดี๋ยวหมู่เรานั่นบ่มีความหวังดอก
เออเออเข้าใจอยู่ เออก็ก็ตั๋วแหน่ห่าลางเที่ยตั๋วแหน่
ตั๋ว ตั๋วใจเจ้าของเนาะ
ตั๋วแหน่พอมีแรงสู้
บ่เดะมันอั่นมันมัน นั่นเด้
นี่แม่ตัวขายเหล็กแล้ว
ยอม
เอ้าเลขบ่บ่หมดบ่น่ะ
ยอมรับความเป็นจริงบ่บ่เบิดงวดนี้บ่เบิดโอ้ยมันสิเข้าหัวอั่นอีดินทราย
มีแต่เลขศูนย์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 แหมนั่นล่ะเลขสิออกอยู่หั้นล่ะ
หัวเตียง
ที่จะศูนย์
เหลือจักใบน่ะ
เดี๋ยวประมาณ
เหลือเยอะอยู่
ซาวใบพู้นบ่
ประมาณนั้น
ป๊าด เออ
บ่เป็นหยังดอกรู้แล้วล่วงหน้าแล้วเพราะว่าเพิ่นส่งมาช้า
อืม
อะไรนี่
เลขมันมันมาช้าเพิ่นอั่นเพิ่นส่งมาแล้วบัดมันมันบ่ฮอดเราที่ที่จริงแล้วมันน่าจะได้ขายก่อนเราที่เราสิมาประมาณสามมื้อแม่นบ่
อืม เออๆ
บัดทีนี้เลขมันบ่มาจักเที่ยแต่ว่าเราได้ทวงอันนั้นเนาะ
แม่น
เราบอกว่าเราสิเรียกคืนพู้นเดะ
บ่
มันก็เลยออกมาแบบ
เอ้าเหลือมันก็ขอให้โชคโชครางวัลที่หนึ่งอยู่หั้นล่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่หั้นล่ะเนาะ
เนาะสาธุ
สาธุ แต่ว่ารองท้องละห้าหมื่น
<laughs> หนีแน่หนีแน่หนีแน่ของน้องแก้ม
ผู้นอนนี่อยู่บ่จักเอ้อ
ของน้องแก้มของน้องแก้มห้าหมื่นห้าหมื่นแหน่
<laughs> แก้ม ดีใจนำเด้อ
เออดีใจนำเด้อเย็นในชม
อิ ไอ้แก้มก็มงลงคือกัน ห่าแดกดาก
ยังเลยแม่
ป๊าดโตห้าหมื่นเนาะ
หาเงินถึงแล้วเนาะ
ปื๊ด
รายชื่ออยู่กับโออยู่
โอ้ก็
ปื๊ดเนาะ
เฮ รู้ ๆ กันอยู่เนาะ
<laughs> ก็พอจะรู้แหละก็พอจะเดาๆออกอยู่สิ
ตอนตอนนี้มัน บ่ายสาม
เดา ไม่ต้องเดาหรอก
อืมใช่อยู่แล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่ คน
เออแค่นั้นแหละใช่ไหม
เออ ดีใจนำลูกเต้าซุคน
เอออยู่ในเรดาร์
อืม
ซื้อเรียวคอนปูนน้ำ
อา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
รถกับโพดลงเลยเดี๋ยวมันลง